ขนมอะไรเนี่ย
เออ
ไม่มี
ดูสิ
สตังค์อยู่ในนี้
อ้าวสตางค์ใครครับวะ
ของเรา
อ้าว
แล้วนี่บ้านใครเขา
เอ้ย
หืม
นี่บ้านใคร
เอ้ยอันอันนี้มันมันมันกระปุกออมสินของน้องปิม
เอานี่มันของหลานนี่
ป้าไปเอาของของหลานมาทำไม
ตายหนูเอาสตังค์ไว้ในนั้นไม่มีอะไรเลย
ไม่ใช่อันนี้มันของน้องปิมไม่ใช่ของเรา
ใช่เหรอ อันนี้มันตังหลานเนี่ย
ตังตังหลาน
ก็ของหนูไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ตายแล้วป้าเอ้ย
ป้าจ๋ามีตังป้าจ๋าได้กระเป๋าลงมาที่ไหนแล้ว
โอ้ยเราเก็บไว้อย่างนี้นะ
โอ้ตายแล้วแล้วไปหยิบไปจากตรงไหนเนี่ย
เออเนี่ยยังไม่รู้เลย
โอ้ย
ยายไม่รู้เลยว่าของของหลานวางตรงไหน
ไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ได้หยิบอย่างนี้มานะ
พี่อ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเราได้ไงไม่ใช่ของเราจริงๆแล้วเรา
พี่อ้น เออ เออกระปุกของหลานอยู่ตรงไหน
เอาวะ
อยู่บนที่นอนยายเมื่อกี้
เอาอยู่ที่นอนยาย
เหรอโอ้โห
แล้วเขาเห็นได้ไง
ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แสดงแสดงว่าแกรู้เป็นเงินนะเนี่ย ใช่ไหมแล้วเขารู้เป็น
ค่ะ
น่ะรู้
ตังค์แต่มันไม่ใช่ของป้าจ๋านะ
ไม่ใช่ของเราของหลานของของน้องน้องปีม
ของป้าจ๋าอยู่บนรถ
แล้วของเราอยู่ที่ไหน
วายวายวาย
อ้าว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 
ชีวิตจริงเราเป็นคนมี
ของป้าจ๋าอยู่บนรถ อันนี้ของหลาน แสดงแกรู้เป็นตังค์นี่ของหลานของน้องปิม
โน่นเห็นไหม ที่อย่างเงี้ยมองเห็นนะเวลาให้เดินเหินบ่อยเห็นแต่เห็นตังของเขาวางตรงไหนรู้ไปหมดเลย
เออ อยู่ที่นอนไปหยิบของเขามาได้ไงเนี่ย เอาคืนเขานะเอาคืนหลานนะ
ไม่เอาแต่
อืมแล้วบอกอะไรก็ไม่เห็น
เอ้า นี่จะเอาคืน
จูงหน่อยอย่างนั้นอย่างนี้
จะเอาตังค์คืนหลานด่ากูอีก
นี่เป็นอย่างนี้
โอ้ตายเรายังไม่ได้
เอาคืนหลานนะนี่ของป้าจ๋านะ
พูดคำนี้นะบ้านเราเลยนะ
ต้องเอาเก็บนะ บ้านใคร
อืมบ้านใคร
ไม่ใช่บ้านเรา
อ้าวอ้าวคุณเคลียร์เลยคุณเคลียร์เลย
บ้านเราอยู่เพชรบุรี
เลย
บ้านเราอยู่เพชรบุรี
เออคุณเคลียร์เลย
ศักนินรัตดาวัฒนาดา
เอายังไงโกตองเคลียร์เคลียร์ก่อนจะขึ้นรถเคลียร์ก่อนเลยเอาไง
เอาคืนเขานะ
แล้วสตังค์เราอยู่ที่ไหนอะ
เคลียร์ก่อน
ถ้าตังป้าจ๋าอยู่บนรถเนี่ยของหลานเอาคืนหลานนะแล้วที่หลังอย่าไปอยู่ของเขานะ
อ่าเออโอเคโอเค
อืม
โอ้ยเราไม่ใช่คนมักง่ายอย่างนั้นนะ
โอ้ย นี่แหละเขาเรียกเขาเรียกมักง่าย
เอาเรา โกเอาคืนให้เขาไปดิว่าเขาว่าเอาไปตรงไหนเอาไปคืนที่เอาไปคืนที่ของหลานเลย
ป้าจ๋าเอาอยู่เอาป้าจ๋าเอาป้าจ๋าเอาไหนป้าจ๋าหยิบไปจากไหน
อยากรู้ว่าความสามารถหยิบได้ต้องเอาไปคืนที่ได้
โอ้ยอยู่ใกล้ๆที่เราว่า
ก็ต้องไม่รู้ว่าป้าจ๋าไปถือที่เดิม
เอาไปคืนที่
ไม่ต้องไปไปวางไว้เลยไป
ไม่ได้ป้าจ๋าไปจากไหน
เอาตัวเองหยิบไปตรงไหนเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่ไม่คืนเลยถือไปเลยนะ
เอาไปวางที่ก่อนเอาเข้าไป
เอาไปถือไม่ได้เรา เราไม่คืนนะเดี๋ยวถือไปเลยไม่ได้ยังไง
อ่าไม่ได
โอ้
้
เล่า
ยมันใกล้ตรงที่เรานอนน่ะ
เป้ามันเกี่ยวตรงไหนตัวเองน้องข้างล่างนี่มันอยู่ตรงไหนไปดูมาสิเฮ้ยย่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของหลานอยู่ตรงไหนเอา
โอ้ยเกี่ยวอย่างนี้
ตรงไหนบอกบอกสองสองวางเองป้าจ๋าอยู่ตรงไหน
ไปคืนที่ เอาไปคืนที่ก่อนไม่งั้นไม่ต้องขึ้นรถกลับ
เร็ว
ก็อยู่ใกล้ที่เราว่า
ไปคืนที่ก่อน
ตรงไหนอ่ะ ป้าจ๋าอยู่ตรงไหนเอามาพามา
เดินตามไป
เออพาไปพาไปก็ได้เอาตรงตรงไหนไปหยิบตรงไหนมาเราเองยังไม่รู้เรื่องเลยนะ
เลยพามา พามา อยู่ตรงไหน
เอฟ ซี ว่าเงินน้องปีอยู่ตรงไหนนะคะ
เขา
เจนเจนหนูไม่รู้ทิศเขาเลยนะ
นะ เนี่ยรู้รู้แต่กระปุกออมสินไอ้ปุกที่เขาหยอดเหรียญทุกวัน
เขา เขาเขาเห็นเขาเห็นว่าเป็นเงินไงตาดีนะเนี่ย
หยอดแบงค์อยู่ตรงนี้นะคะ แต่แต่กล่องตังนี่ไปย่ามาเนี่ยกี่ครั้งก็ยังไม่จำไม่ได้เราของน้องน้องปินตรงไหน
ตรงไหนบ้างไหนป้าจ๋า วางไหน
เลย
วางตรงไหน
แต่พัฒนากลับรู้แฮะ
จำไม่ได้นะเนี่ย
กลับรู้กลับเห็นเงินหลานหมดเลยแฮะเรายังไม่รู้เลย
ที่เขาเราไม่รู้เลย
เหรอ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเองเอาตรงไหนมา
ป้าจ๋าเขาเห็นแน่เลย
บอกบอกบอกโกก่อนโกเอาไปเก็บที่
บอกเออบอกให้วางถูกเดี๋ยวหลานร้อง
เดี๋ยวหลานร้องไห้
เอาที่เขาแหละไปเลยค่ะ
ตรงไหนป้าจ๋าอยู่ตรงไหน
ตรงไหนตรงไหน
ยังนึกไม่ออกเลยนะเนี่ย
เขาไม่รู้
อ้าว
นึกถึงที่เราตลอดเลยว่า เราหยิบแต่ที่ของเราเนี่ยเงินทอง
เดี๋ยวลองจะปล่อยปามก่อน
อ้าว
ใช้อ่ะ
อ้อน อ้อนอ้อนปามไอ้นี่อยู่ตรงไหนของหลานอ่ะ หน้าทีวีฮะ
หน้าทีวีนั่น
เดี๋ยวนะ
หยุดนะเราเองต้องถามเจ้าของบ้านอ่ะคิดดู
ป้าจ๋า ป้าจ๋าหยิบจากป้าจ๋าหยิบจากหน้าทีวีนะ
ว่าเราก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน แต่แกดูสิเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ของป้าจ๋าของป้าจ๋าของป้าจ๋าอยู่ในรถ
กลับหยิบเงินหลานถูกดูสิ
จ้า
อ่ากระเป๋าของป้าจ๋าอยู่ในรถนะ
จ้า
นะเดี๋ยวไปเอาในรถนะอันนี้คืนเขานะคืน
อืม
จ้า
หลานนะโอเคนะ
จ้า
ไม่ใช่ของป้าจ๋าอ่าเดี๋ยวคืนหลาน
อืม ได้คือหลาน
เอาวางที่เดิมเขา
ยังยายยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าเงินตรงไหนน่ะ
เอาค้นมาได้ไงวะ
ก็ยังงงอยู่เนี่ย มากี่ครั้งไม่เคยได้สังเกตสักทีหรอก
แล้วแกเห็นได้ไงวะ
ไม่รู้ก็งงนี่แหละ
ชีวิตบ้านเราเป็นคนยังไงนะ
ว่าเอ๊ะหยิบกระป๋องอะไรมาคิดว่าขนมนะคือนึกว่ากล่องขนม
แสดงว่าเงินแกรู้ถ้าเป็นแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบ แต่แบงค์พันแบงค์พันแกไม่เอานะแบงค์พันแกไม่ทัน
รู้ ใครบอกเมื่อก่อนนี้แบงค์ยี่สิบไม่เอาสีสีสีเขียวไม่เอาเลยครับ
เอาสีม่วง
ใช่ม่วงแล้วก็สีน้ำตาลแบงค์พันอ่ะ
เอาเหรอ
กับแบงค์ห้าร้อยสีม่วง
เรียบร้อยนะ เอาไม่หยิบนะเอาขึ้นร่ถ
ก อนแบงค์ยี่สิบไม่เอาเลยกับเหรียญเนี่ยเหรียญเราให้เหรียญเนี่ยไม่เอาด้วย
เอาป้าจ๋าขึ้นรถไป ขึ้นรถไปมาขึ้นรถ
ไปขึ้นรถเลย
จ้า
ตายแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนเลยอ่ะ
เออหยิบได้ไงเก่ง
ชีวิตจริงเรารู้เรื่อง
โอ้โหป้านี่เก่งมากเลยนะความสามารถป้าเก่งมากเลย
ไหนวะ ตำรวจคุยกับเราเยอะเลย
รู้เป็นเงินแน่
เพื่อนพี่โน่
ป้ายังเก่งอ่ะ
อุ๊ยเดิน
เก่งมากเลยเราเองยังไม่รู้เลยนะว่าเงินน้องปีนอยู่ตรงไหนนะแกเก่งมากๆเลยอ่ะ
อะไรครับ
โอเค
ใส่รองเท้าเลยเออกูเล็กกูเล็กกูเล็ก
ได้
อันนี้กูใหญ่
โอเค โอเคนี่เก็บไว้โอเค
อันนี้เก็บไว้อันนี้ไม่ของเรา
สับแกเองเพราะว่าใหญ่เกิน อืมไป
เอาลงมา
โอเค
เพิ่งสีเองอ่ะเพิ่งสีเองช่วยก่อน อืมไป เอาที่ป้าออกสิ
ล้มจะล้มจะ
ปั๊บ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 
จะไปแล้วจะเข้าอยู่นี้อีกจะไปไม่ไปเนี่ย
ปั๊บปั๊บ ไปไหน
อ้าวตะกี้จะจูงเราไปไหนล่ะ
อ้าวใครใครจูงมา
เอา เออเออ
พูดกันอย่างนี้นะ
อืมจะไปไหน
ไปไหน
เขาจะพาไปกันเนี่ย
เอา
อ๋อ
เอา
กอดกันไว้
แล้วทำไมไม่ไม่ออกมา
ออกมาสิป้าจ๋าเร็ว
กอดไว้กอดไว้
เล่า โอ้โห
ออกมาเร็ว
ดันเจ๊ดันไปนู่นเลยดันดัน
เอาออกมาสิประตูปิดเร็ว
ดันไปดิ
ป้าดันประตูสิ
ป้าจ๋าออกมาสิ
ดันไป
เลื่อนประตูสิ
ไป
เจ๊ดันไปเลย
ป้า
ช่วยขอดัน
ดันไปดัน
เออเลื่อน
เร็ว
ดันไป
ประตูก่อนเร็ว
อ้าวแล้วทำไมหลังอย่างนี้ล่ะ
ออกมาสิประตูปิดนะฮะ
ไปอ่ะเฮ้ยอย่าหลังดิ
ช่วยดันมาแล้วก็ดันไปดันมา
เปล่า
ไป
อ่ะอ่ะ
เจ๊ดันไปดูไปไปดู
ไปเดี๋ยวสิป้าดันนี่
เจ๊เขาล้างหัว
เออใครล้างอ่ะ
เอาเอาหลัง
นี่ไง
เออเอาเอาเอาทำไม
นี่
ออกมา
ดันอยู่
อ่ะ
สิประตูปิดอ่ะ
เนี่ย
เออเร็วๆสิป้า
ป้าจ๋าดันมานี้ดันมาดันมา
ป้าเลื่อนสิ
เลื่อนนะ
เอาเลื่อนสิเลยป้าเร็ว
โอ้ยแน่นเลย
โอ้ยนั่นเลย
เอา
ทำอย่างนี้พักก็รู้นะใครเป็นยังไงอ่ะ
ใครดัน อุตส่าห์ช่วยดันเนี่ย
แล้วไปทะเลาะเขาทำไมแล้วรีบออกมาสิ
โอ้ยมีทำให้เราเลยนะ
ดันที่ดันประตูจะออกจะไปเนี่ยรถเขารอเนี่ย
ปิดอย่างนี้จะดันยังไงล่ะ นั่นน่ะนะเล้งหู
โอ้ย
อะไรอีกอะ
ดูมันเล้ง
นี่เจ๊ก็ไม่ได้พูด
เล้ง
คุยอะไร
อะไรเลยนะ
เล้ง
เปิด
เล้ง
อะไรเล้งวะ
ประตูไป
ล้างล้างเขาเรียกล้าง
เล้ง
เล้งที่ไหนอ่ะ
ผมพูด ถ้าพูดเล้งนี่ขอข้าวเปล่าด้วย
เออ
พี่โนเป็นตำรวจ
เล้งนี่ขอข้าวเปล่าหน่อย
เอาช่วยเขาดึงดิวะจ๋า
ป้าช่วยกันดีเปิดประตู
ไม่ช่วยกันเนี่ยจะออกไป
ไม่รู้กี่ครั้งแล้วเจ๊นี่เขาโอ้ย
ประตูมันฝืด ไม่ใช่ประตูมันฝืด
เอา
ประตู
ดูดึง
ดันมา
มันฝืดเออฝืดนั่นน่ะ
เปิดแล้วไงเห็นไหมล่ะ ปิดแล้วเนี่ยเลยให้เราเปิดอย่างนี้เราเป็นพยาบาลนะชีวิตจริงอะพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
อ๋องั้นก็ไม่ต้องออกหรอกถ้าเป็นนางพยาบาลก็อยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องออกนะเนี่ย
ถ้าเป็น
โอ้ยเจ๊ต้องออกดิเจ๊เป็นคน
ก็ช่วยกัน ก็ช่วยกันเปิดประตู
เป็นพยาบาลไม่ต้องออก
ข้ามมา
ประตูมันฝืดงั้นก็ปีนออกไปอ่ะ
เอาอย่าอุ้มมาอุ้มข้ามมา
ไปไปไปปีนออกดีกว่าเรา
ไม่ออกแล้วแน่นอย่างเงี้ย
อุ้มข้ามมา
เออเออ
อันนั้นนะ
อุ้มข้ามมา
นั่นแหละล้างอย่างนี้เลยอะ
ใครล้าง
พระรู้ทุกอย่างนะใครทำอะไรอะ
จะช่วย ฉันเปิดให้อยู่นี่จะมาล้างล้าง
เอาไป
เออคนช่วยเปิดให้เนี่ย
วันนี้ก็ไม่ได้ออกโอ้โห
นั่นแหละเจ๊เขาล้างเข้าหนูล้างออกอย่างเงี้ย
แรงดีเว้ย โอ้ยเขาล้างเข้า
เออเอาทำไม
เรา
หนูล้างออก
อย่างนั้นน่ะ
รู้สึกเลยนะ
จะสึกเลยนะ
เอาเลยเอาช่วยกันเปิดเร็วๆอุ้ยมันฝืดงี้วะ
อะไรนะใครให้ใครสึกสึกอะไรนะ
นะกูเจ็บมือกูเนี่ย
เจ็บมือโอ้โหสารพัด
โอ้ประตูก็ยังฝืดวะ
ใครวะ
จะมาพูด
ตายเร็วเลยนะมาข้าบัญชา
กูเจ็บมือกูหมดแล้วเนี่ย
เจ็บ
โอ้โห
โอ้เจ็บมากเลยเนาะ
เจ็บมากเลยน้อง
ใครวะ
เออ
โอ้โห
ติดอะไรวะ
โอ้ย
ใครวะ
ป้ามันติดอะไรวะ
เจ็บอะไรตรงไหนวะ
อ๋อ อยู่นี่
เขาใช่เหรอโย กูหนีมือเขา
ไม่ใช่
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
อ๋อไปทับมือเขา
เออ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 
ไปจับมือเขา
ตายห่าเลยเอา
ตายห่าเลยเอา
ใครวะ
ทำอย่างนี้นะมึงนะ
เออเอาเลยป้าช่วยดันดิช่วยโยดันสิมัน
เร็วๆ
มันดันแล้วดันอีกคนนั้นล้างไว้ล้างอีกเนี่ย
ฝืด มันฝืดเนี่ย
เอากูผิดอีกมาดิมาหาว่ากูดันไปอีก
มันฝืดป้า นี่กัน
เจ็บมือนะ
อยู่ประจบ
นั่นดิ
กูเป็นคนดีนะพระสงฆ์พูดอย่างนี้กับ
ก็บอกให้เขารู้นิสัยฉันอีก
ฉันฉันก็เป็นคนดีนะ
ตำรวจ
ป้าเร็วๆเข้าสิ
มาดันเขาสิ
จะไปแล้ว
เจ๊หนูดันแล้วดันอีกเนี่ย
เออดันเนี่ยติดเนี่ยดึงดันไม่ออก
เออ
โอ๊ยเจ็บมือมากเลย
เป็นไรอ่ะ
มาเลยมาจากก็
เป็นไร
จับมือกูหักอย่างนี้เลย
เปิดสิ
ใคร
มึงแหละ
ทำคนละที่เลย
เดี๋ยวพระ
ไกลแล้ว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 
เอาเร็ว เอาเร็ว จะไปไหมเนี่ย
ไปสิ
โอ้โหตารอนานแล้วปะ
ฮะ
มาจ๋าเปิดสิ
จับ เฮ้ย
จะล้างไว้อย่างนี้จะเปิดยังไงล่ะ
ใครล้างเรา
ใครล้างเรา
เจ๊ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เออเนี่ย
เออเจ๊
ดู
ช่วยอยู่เนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ดูที่นะเจ๊
ใช่
เออ
เออ
ย่าก็ช่วยอยู่เนี่ย
ป้าเอาใหม่
เจ๊ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
เจ๊เขาไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
เออ
เออ
ปากพูดกันอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเออใส่ร้ายฉันไม่ได้เธอใส่ร้ายฉันไม่ได้หรอกฉันเป็นนางเอกตอนนี้
เข้าข้างกันไปเถอะ เออเข้าข้างกันไปเถอะ
ทำอย่างนี้นะ
เจ๊ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไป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 
แม่งตัวดีเลยดิ
เร็ว เร็วเดี๋ยวป้าเร็ว
เปิดสิ
ไปเร็วเร็วอีกหน่อย
โหเจ๊ก็ปิดแน่นเลยอะ
โอ้ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
เจ๊เขาปิดเออถูกถูกแล้วเจ๊เขาปิดแน่นเลย
ดูชีวิตกูนะพระสงฆ์
แต่เจ๊ไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
แน่นเลย
ใครอ่ะ
ทำอย่างนี้นะพระรู้เรื่องหมด
โยโย
ไอ้บังล้มลงบังล้ม เดี๋ยวจะบังล้ม
ไปเจ๊ไป
ป้าป้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดินไม่ไหวหรอกไกลเกิน
ไม่ไหว
โอ้โอ้
ไกลเกินเกาะคอเกาะคอ
ป้าขอพ่อขอพ่อป้าขอพ่อ
โอ๊ย รองเท้าหมดเลยนะ โอ๊ย รองเท้าหมดเลย
จำป้ากูแต่ละอย่าง
เอารองเท้ามา เจ็บมากเลยนะพี่โนดรู้เรื่องเลย
เอาเท้าหายไปไหน
รองเท้า นี่ชี้ภาพหนึ่งห้อยดุนน้อง
ไปเอารองเท้ามา
เดี๋ยวให้
เจ๊ก็เป็นคนดีนะ
กระต่ายเอาขาใส่เขาสิ เอาใส่ดีๆสิ
มึงอะ
โอ้ย
มึงอะชอบเอาหัวไปใส่มันจะใครเรา พระรู้เรื่องทุกอย่างหน้าตาคนไหนทำอะไรใช่ใช่ใช่